สวัสดีครับพบกับ Autolifttech ครับ ผมเคยเกริ่นไปครับกับเรื่องการ damp เก็บเสียงนะครับ เราจะทำอะไรบ้างนะครับ ช่วยอะไรบ้างเนาะและ damp วิธีไหนทำยังไงนะครับ คลิปนี้พามาดูอ่ะคันนี้นะ เราเลือกเป็น damp step แบบที่เราแบบขายดีมากๆนะ เป็น step มาตรฐานนะครับอ่ะมาดูเลย เรารื้อเรียบร้อยแล้วนะ พื้นเรารื้อทั้งหมด ถอดพรมถอดอะไรต่างๆ อันนี้คือพื้นเดิมๆ original จากโรงงานนะครับรื้อปุ๊บเราก็จะใส่แผ่น damp นะครับ เอส ที พี เราจะใช้แผ่นนี้นะครับ เอส ที พี แบบนี้นะครับแปะลงไปที่พื้น ชึบอ่ะยกตัวอย่างก่อนแล้วก็จะมีที่รีดเราต้องใช้ที่รีดด้วยนะครับนี่รีดลงไปให้มันเรียบเสมอกับร่องนี้ ถ้าเกิดไม่เรียบมันจะเกิดข้อเสียมากกว่าครับเกิดช่องว่างนะครับเกิดช่องโหว่ของเสียงไปสะสมตรงนั้นไปอมนะครับและที่สำคัญใต้ตัวรถจะมีน้ำเพื่อได้นะครับเราต้อง damp ทั้งหมดนะครับเพื่อให้ลดช่องว่างของอากาศทุกอย่างนะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ damp ได้ดีที่สุดนะครับอันนี้คือชั้นแรกนะครับต่อมาเราก็จะ damp ปึ๊บแบบนี้หมดเลยนะทั้งประตูด้วยนะแล้วก็พื้นรถนะครับแบบนี้ต่อมาเราจะ damp ด้วย noise block ครับ noise block จะช่วยอะไรไหนไหน noise block อยู่ไหนเนี่ยอ่ะอันนี้คือชั้นแรกปึ๊บเรา damp ไปเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งครับ noise block อันนี้จะช่วยลดเสียงย่านความถี่ต่ำนะครับเวลาหินอะไรมากระแทกลมในซุ้มล้อแบบนี้เนี่ยอันนี้เราจะ damp เพิ่มไปตรงนี้นะในซุ้มล้อเพื่อเพื่อลดเสียงหลักๆเสียงมาจากซุ้มล้อแหละเราจะเพิ่มซุ้มล้อเข้าไปเพื่อความเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับมาเดี๋ยวจะ damp ให้ดูด้วยว่า damp ยังไงอ่ะจะเป็นแผ่นๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราแกะออกครับแกะออก แบบนี้ นี่นะนี่นะ นะค่อยๆแกะ โอ้โหทะมัดทะแมงเลยดิเราใส่ไปปุ๊บ นี่นะ พอเราวางเสร็จนะเรารีดรีดแบบนี้รีดเข้าไป แบบนี้ลงร่องเราจัดให้หมดแบบนี้ นี่ให้มันสนิทนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพของ damp เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ และช่วยลดเสียงของมันได้จริงๆนะครับการทำงานของมันนี่นี่ damp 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 อ่ะแบบนี้นะครับ เนี่ยร่องๆแบบนี้เราจัดให้หมดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะพอเรา damp ทั้งหมดปุ๊บมันก็จะเต็มพื้นที่นี้เสร็จเราก็จะ damp ตรงนี้ต่อแล้วเราก็ noise block ปิดทับอีกทีหนึ่งเพื่อช่วยลดเสียงที่ซุ้มล้อนะครับแล้วก็ถามว่า noise block ติดตรงไหนอีกเราจะติดตรงส่วนของนี่ตรงคันเร่งด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูพาไปดูด้านหน้ามีซุ้มล้อใช่ไหมเรายัด noise block ไปตรงนี้นี่ใต้นี้เรา damp เอส ที พี แล้วใช่ไหมเราก็จะใส่ noise block เข้าไปด้วยตรงนี้นะครับเพื่อลดเสียงที่มันเกิดจากซุ้มล้อขึ้นมาบนตัวรถนะครับเพื่อให้เก็บเสียงได้มีประสิทธิภาพนั่งในรถจะได้แบบบันเทิงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ damp ให้เสร็จเลยนะครับแล้วพามาชมว่าหลังติดตั้งแบบมันจะแบบ perfect ขนาดไหน Damp พื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่แบบนี้นะครับนี่ทั้งหมดนี้ปึ๊บทีนี้รถเราก็จะเงียบนะครับนี่แล้วก็ซุ้มล้อครับเรา damp ด้วย noise block เพิ่มเติมในด้านข้างนะครับครบจบแบบนี้เลยครับเพื่อเก็บเสียงด้านข้างแต่ว่ายังไม่จบนะเราต้องมี damp ประตูด้วยนะครับเราต้องรื้อประตูแล้วก็ damp ข้างๆเพื่อลดเสียงจากด้านข้างรถนะเวลาเข้าเสียงมอเตอร์ไซค์ขับผ่านเสียงลมเวลาตัวถังวิ่งผ่านนะครับแบบนี้มันก็จะเงียบขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าประตูเรา damp ยังไงนะครับ ครับก็ damp เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เราก็จะประกอบกลับนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนลำโพงนะครับหรือไม่เปลี่ยนลำโพงก็ได้ เราจะสร้างห้องดนตรีครับให้ mid bass กระชับขึ้นแล้วก็เสียงดีขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ต้องการเก็บเสียงรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Majesty หรือรุ่นอื่นๆนะครับเรามีคอลเลคชันให้หลายมากๆเลยนะครับทั้งว่าซุ้มล้อนะครับ damp หน้าคันหรือ damp ประตูนะครับลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับใน Autolifttech นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ